ท่องให้ท่องนโอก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  แล้วสำหรับคู่ที่32เป็นการพบกันระหว่างลูกทาลาดอยู่เมืองวังพบกับสิงห์ธูลคมห9เก้าสิงห์ธูลคมห9้าอเล็กพัฒนาหกเยนไซดาลาวปอยคือว่าเาวาหรือเกิดเงาเสือเกิดตอนนี้ว่าจะเป็นจากไหนจะเป็นลูกทาลาดหรือว่าสิงห์ธูลคมห9เอ้าเอาตาิิตามแร้วกันพี่น้องเ้ยเอาละเว้ยเอาละวาะวพอแม่พี่นอ้อง ตอนนี้ครูนี้บอกว่าอันตรายทวายเวน้นลูกท้าลาดบรุรลักควงมงันยันย้ำอยู่ลองน้ำบังตะเกียรตะไกส่วนว่าสิงห์โทรคมหกเก้าสิงห์โทรคมหกเก้าอเล็กพัฒนาอยู่ลองน้ำฟังต่างคนต่างจำต่างคนต่างข้อต่างคนต่างอัดตอนนี้บอกว่าจูจีสูสีเบิงตามสายตาลองน้ำฟังนํำมาแล้วอโอ้ยฟังอเล็กพัฒนาพัฒนาฮงเงี้ยใส่ดาล่าจะหน,นีได้ตลอดปลอดภัยหรือเปล่าลองน้ำพุชีแดงจะหน,นีได้ตลอดปลอดภัยส่วนว่าอีกลำหนึ่งลูกท้าลาดขาวีทีหนึ่ง ตลอดการไล่บทไล่กดไล่เบียดไล่ฉดไลสีไล่หีหนีได้ตลอดปลดภัยเอาสิ่งทุลคมจะแสงได้หรือไ่ได้สิ่งดลคมทาราสิ่งทุลคมทาราสิ่งดูละคมทารสิ่งดูละคมทารสิ่งดุละคมทารสิ่งดูละคมทารคมสิ่งดูละคมทารคาสิ่งลคมทารคมสิ่งลคมทรเซตเซตเ จอีจะขาดอีกแล้วเอ้ยเบิ้ง VAR อีกเค่นหนึ่งเบิ้งภาพสร้างพี่น้องอาลีเห็นให้เสียวทุกเที่ยวยดเฮ้ยเฮ้ยเกิดขึ้นได้เพราะคอร์ลีบีเอาอีกเค่นหนึ่งเพื่อความชัดเจนสำหรับเฮือดในคู่ที่สามสิบสอง อะรีวิวอีกแค่นึงเหือคนิสูสีกันหลือเกินกินกันกะม้ยปอมันเหือทีคึงแมงมัดกับโบได้สถานะหนเที่ยวนี้อยอ على <applause> <applause>